สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 เนาะ วันนี้วันหยุดนะคะวันหยุด มาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ หุ้นมัดรวมวันนี้ตัวเด่นแอดได้ 701283 วิ่งรูด 7 กับ 2 วันนี้แอดให้ฟัน 2 ฟัน 2 รอบเช้าแล้วก็ 7 รอบบ่ายนะคะ ใช่ไหมเออใช่ใช่นะคะ จับวินในตารางของแอดก็จะมี 7887 7117 2 2332 2442 8998 1001 3443 แล้วก็ 2882 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 77 88 33 วันนี้ลองติดเบิ้ลไว้ด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเบิ้ลเยอะมากเลย แต่ว่า แอด เลือกมาแค่นี้นะคะ ตัวเจาะก็จะมี 7887 7117 2332 แล้วก็ 2442 นะคะ หรือใครจะวินในตารางก็ได้นะคะจะวินในตารางแล้วก็ หรือใครจะจับวินทั้ง2ตัวเลยก็ได้นะคะ ทั้ง2ทั้ง7ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายนะคะทุกคน โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยทุกคนจ้า